คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel กันแล้วพี่น้อง เมื่อนี้กสินำผ้าพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่มองข้ามเพิ่นไปนะครับ เห็นเพิ่นเป็นแค่วัชพืชข้างทางนะครับ หรือว่าริมถนนนะครับ หรือตามพื้นที่แฉะต่างๆนะครับ พี่น้องครับ นั่นก็คือต้นต้อยติ่งนะครับ พี่น้อง ครับลักษณะของต้นต้อยติ่งนะครับ จัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับ มีลำต้นสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นต้อยติ่งไทยนะครับสิมีความสูงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ตามลำต้นสิมีขนอ่อนๆนะครับ ขึ้นปกคลุมอยู่เล็กน้อยนะครับพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ดนะครับพี่น้อง เป็นพันธุ์ไม้ที่ขึ้นได้ง่ายนะครับ ตามที่รกร้างต่างๆนะครับ สามารถเพาะปลูกได้ง่ายนะครับ จึงนิยมนำมาปลูกไว้ตามหน้าบ้านเนาะพี่น้องนะครับ ครับเพิ่นก็มีประโยชน์และสรรพคุณดีๆคือกันนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับใช้เป็นยารักษาโรค อ่าไอโกนนะครับพี่น้อง แล้วก็รากของเพิ่นนะครับยังเป็นยาขับเลือดได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ ยังสามารถนำมาใส่เป็นยารักษาโรคไตได้เด้อนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ซอยดับพิษในร่างกายนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับซอยทำให้อาเจียนเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคนที่เอ่อ กินอาหารนะครับ หรือว่าสมุนไพรนะครับที่เป็นพิษนะครับ เพื่อเอ่ออยากอาเจียนออกนะครับ นำมารับประทานนะครับ เพื่ออาเจียนออกได้นะครับ อาเจียนของเสียออกจากร่างกายนะครับ พี่น้อง แล้วก็ใบของเพิ่นนะครับใส่เป็นยาถ่ายพยาธิได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รากนะครับ หากนำมาใส่นะครับ ปริมาณที่เจือจางนะครับ สามารถ ซอยกำจัดสารพิษในเลือดได้เด้อพี่น้องนะครับ ซอยบรรเทาอาการสารพิษตกค้างในปัสสาวะได้พร้อมนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ แล้วก็ซอยขับปัสสาวะนะครับ แก้ปัสสาวะพิการนะครับ ส่วนรากนะครับ แล้วก็ส่วนใบนะครับ ใส่พอกแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ตามกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ พี่น้อง แล้วก็เมล็ดของเพิ่นนะครับใส่พอกฝีนะครับเพื่อดูดหนองนะครับแล้วก็ซอยลดการอักเสบต่างๆนะครับได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง แล้วก็เมล็ดของเพิ่นนะครับยังใส่พอกแผลเรื้อรังนะครับ อ่าซอยสมานบาดแผลนะครับแผลที่มีอ่ามีฝ้านะครับมีหนองนะครับหรือว่าซอยอ่าเรียกเนื้อเยื่อขึ้นมาให้ผลิตเนื้อเยื่อขึ้นมาได้เร็วนะครับพี่น้องส่วนเมล็ดของเพิ่นนะครับ แล้วก็เมล็ดของเพิ่นนะครับมีสรรพคุณซอยทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ซอยแก้อาการผดผื่นคันผื่นแดงต่างๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ต้นต้อยติ่งนะครับทั้งต้นนะครับเอาชนิดที่เอ่อ บ่แก่นะครับ แล้วก็ดอกนะครับยังบ่ร่วงนะครับ นำ มาเอา ทั้งรากทั้งต้นนะครับแล้วก็ทั้งดอกนะครับ อ่าแล้วก็ จะให้เมล็ดแตกนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะครับแล้วนำมา ล้างน้ำให้สะอาดนะครับโขก ต้น เอาแต่น้ำมาดื่มนะครับสิซอยแก้อาการปวดเข่านะครับอาการชาตามมือตามคอตามเส้นตามเอ็นนะครับ ซึ่งใช้เวลาในการรักษาเพียงเจ็ดวันเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับใส่ผสมกับยาแก้พิษนะครับ ดับพิษนะครับทำให้เป็นยาเบื่อนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือคุณประโยชน์นะครับหรือว่าสรรพคุณนะครับหรือว่าลักษณะนะครับของต้นสมุนไพรต้อยติ่งนะครับพี่น้องนะครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับในการใช้สมุนไพรทุกตัวนะครับ ก็ควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนก่อนนำมาใส่ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับหรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับ อย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าเภสัชกรไทยนะครับหรือว่าแพทย์แผนโบราณตามบ้านเฮาก่อนเด้อพี่น้องนะครับก่อนนำมาใส่ทุกครั้งนะครับพี่น้อง ครับคำเตือนนะครับเด็กน้อยนะครับ อายุ ต่ำกว่า สิบห้าปีนะครับแล้วก็ ท่านหญิงที่มีครรภ์นะครับหรือว่าตั้งตั้งท้องอยู่นะครับบ่ควรรับประทานนะครับสมุนไพรนะครับ ในจำนวนที่มากเกินไปนะครับหรือว่าบ่ต้องรับประทานเลยเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าสิทำให้ร่างกาย อ่าบ่ดีนะครับต่อบุตรในท้องนะครับหรือว่าทำให้สมองของเด็กน้อยบ่ดีนะครับพี่น้องนะครับ เด็กน้อยนะครับที่ต่ำกว่าอายุสิบห้าปีนะครับหรือว่าสตรีมีครรภ์นะครับบ่สมควรที่รับประทานสมุนไพรนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือคำเตือนดีๆนะครับฝากตอนพ่อแม่พี่น้องไว้อีกคลิปนึงนะครับ ครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนละไพ่ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ่ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนละไพ่ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ